โลกที่ล่มสลาย 18 ปีแล้ว แต่เด็กเจน Alpha ยังต้องแบกรับมรดกที่ผู้ใหญ่ทิ้งไว้นี่คือคำถามที่หนังเรื่อง 28 Years Later ของ Danny Boyle ขว้างใส่ผู้ชมอย่างต่อเนื่อง ไม่ใช่แค่การเล่าเรื่องซอมบี้อีกต่อไปแต่เป็นการสะท้อนวิกฤตที่มนุษยชาติกำลังเผชิญจริงในปัจจุบัน และนี่คือจุดที่หลายคนอาจมองข้าม หากย้อนกลับไปในปี 2002 หนังเรื่อง 28 Days Later ได้พลิกโฉมวัฒนธรรมซอมบี้จากสิ่งมีชีวิตเชื่องช้าให้กลายเป็นภัยร้ายที่รวดเร็ว และไร้ความปราณีจนกลายเป็นไอคอนในยุคดิจิทัล 10 ปีต่อมาภาคต่ออย่าง 28 Weeks Later ได้เล่าถึงการฟื้นฟูประเทศหลังการล่มสลาย ซึ่งบีบบังคับให้ผู้คนเผชิญการแทรกแซงจากภายนอกแต่เมื่อเวลาผ่านไปอีก ทศวรรษกว่าบอยกลับมาพร้อมภาคที่ 3 ที่ไม่ใช่แค่การสานต่อแฟรนไชส์แต่เป็นการท้าทาย ผู้ชมให้คิดว่า โลก หลังการล่มสลาย จะเป็นอย่างไรเมื่อสายตาของคนรุ่นใหม่ มองเข้ามา แต่ที่น่าสนใจคือ 28 Years Later ไม่ได้เป็นเพียงหนังสยองขวัญธรรมดามันคือกระจกสะท้อนสังคมที่ผู้สร้าง ตั้งใจให้ผู้ชมตั้งคำถามกับตัวเองว่า เราทิ้งโลกแบบไหนไว้ให้ลูกหลานของเรา ตัวละครสตักหนุ่มน้อยวัยรุ่นในเรื่องไม่ใช่แค่เด็กหลงทางแต่คือสัญลักษณ์ของคนรุ่นใหม่ที่เติบโตขึ้นมาในโลกที่ผู้ใหญ่ทิ้งไว้ให้เต็มไปด้วยรอยร้าว ลองจินตนาการว่าคุณเติบโตขึ้นมาในโลกที่ไม่มีระบบสาธารณสุข ไม่มีรัฐบาลที่แข็งแกร่ง ไม่มีโครงสร้างพื้นฐานที่มั่นคงแต่ยังคงมีความหวังเล็กน้อยว่า บางที่บางแห่ง อาจมีหมอที่สามารถช่วยชีวิตแม่ของคุณได้นี่คือสถานการณ์ที่สไทค์ต้องเผชิญและนี่คือสิ่งที่ผู้ชมควรคิดซ้ำ ถ้าหากคุณอยู่ในสถานการณ์เดียวกัน คุณจะตัดสินใจอย่างไร และนี่คือส่วนที่หลายคนอาจมองข้ามหนังไม่ได้เล่าเพียงเรื่องไวรัส หรือการต่อสู้กับซอมบี้แต่แฝงประเด็นทางการเมืองไว้อย่างลึกซึ้งการปรากฏตัวของกองกำลังต่างชาติ ในอังกฤษ ไม่ใช่แค่ฉากธรรมดาแต่สะท้อนบทบาทของผู้ช่วยเหลือ ที่มักมีเงื่อนไขแฝงไม่ว่าจะเป็นสงครามอาณานิคมในอดีต หรือการช่วยเหลือทางการแพทย์ ในยุคปัจจุบัน ซึ่งมักมาพร้อมกับผลประโยชน์ทางการเมือง ลองคิดถึงความเป็นจริงหลังโควิด-19 ที่การกระจายวัคซีนกลายเป็นเครื่องมือทางการเมือง และการแลกเปลี่ยนเทคโนโลยีกลายเป็นอาวุธนุ่ม ในการสร้างอิทธิพลระหว่างประเทศ 28 Years Later จึงไม่ใช่แค่หนังเกี่ยวกับซอมบี้แต่คือการสะท้อนว่าการฟื้นฟูโลก หลังวิกฤต ไม่ใช่เรื่องของมนุษยธรรมเพียงอย่างเดียวแต่คือเวทีต่อรองผลประโยชน์ของโลก สไทค์และแม่ของเขาไม่ต่างจากผู้ลี้ภัยในโลกจริงที่ต้องข้ามพรมแดนเพื่อความอยู่รอด ตั้งแต่ผู้อพยพสงครามซีเรีย ไปจนถึงผู้หนีภัยโลกร้อน ในศตวรรษนี้ทุกการเดินทางเพื่อชีวิตมักพัวพันกับนโยบาย และระบบอำนาจที่พวกเขาไม่มีสิทธิ์กำหนด แล้วคุณจะทำอย่างไรถ้าอยู่ในสถานการณ์เดียวกัน หากมองผ่านสายตาของสไทค์เขาไม่ใช่แค่เด็กวัยรุ่นธรรมดาแต่เป็นตัวแทนของเจเนอเรชัน Alpha ที่ต้องเติบโตขึ้นมาในโลกที่ผู้ใหญ่ทิ้งไว้ให้เต็มไปด้วยปัญหาไม่ว่าจะเป็นโลกร้อนมลภาวะสงครามหรือแม้แต่การรุกล้ำของเทคโนโลยี AI ซึ่งกำลังเปลี่ยนแปลงชีวิตคนรุ่นใหม่ การที่สไปค์พาแม่หนีออกจากเกาะเพื่อไปยังแผ่นดินใหญ่ อาจดูไร้เหตุผลในสายตาผู้ใหญ่ แต่มันสะท้อนความกล้าหาญของคนรุ่นใหม่ ที่พร้อมเสี่ยงเพื่อความหวังเล็กๆว่าจะสามารถรักษาคนที่รักไว้ได้นี่คือข้อความที่หนังต้องการสื่อ ความหมายของชีวิตบางครั้งไม่ได้อยู่ที่ความสำเร็จยิ่งใหญ่ แต่อยู่ที่การปกป้องคนที่เรารักท่ามกลางซากปรักหักพังของโลก แล้วคุณคิดว่าการตัดสินใจของสไปค์ถูกต้องหรือไม่ หรือคุณจะเลือกเส้นทางอื่น ที่ดูปลอดภัยกว่า หนังเรื่องนี้เชิญชวนให้ผู้ชมตั้งคำถามกับตัวเองเช่นนี้ และนี่คือจุดที่ 28 Years Later แตกต่างจากหนังซอมบี้เรื่องอื่นๆ มันไม่ใช่แค่การสร้างความตื่นเต้นแต่คือการท้าทายผู้ชมให้คิดถึงโลกที่พวกเราจะทิ้งไว้ให้คนรุ่นต่อไป สุดท้าย 28 Years Later ยังโดดเด่นในเรื่องการเลือกนักแสดงรุ่นใหม่ อย่างอัลฟี่วิลเลียม ซึ่งเล่นบทสไทค์ได้อย่างสะท้อนความไร้เดียงสาและดื้อรั้นในเวลาเดียวกันรวม ถึง Jodie Comer ที่เล่นบทแม่ผู้ป่วยได้อย่างลึกซึ้งทำให้ความสัมพันธ์แม่ลูกกลายเป็นหัวใจสำคัญของเรื่องราว และถ้าคุณคิดถึง British Poppy เรื่องการถ่ายทำในสหราชอาณาจักรยุค Post Brexit ก็ไม่ใช่แค่ฉากธรรมดาแต่เป็นการวิจารณ์เงียบๆต่อสภาวะเศรษฐกิจและสังคมที่กำลังทรุดโทรมทีมงานเลือกใช้เมืองร้าง และโรงงานปิดเพื่อสะท้อนความเป็นจริงที่หลายคนรู้สึกว่าโลกของเราไม่ได้แตกสลายในหนังเท่านั้นแต่กำลังล่มสลายในชีวิตจริง แล้วคุณล่ะคิดว่าเราทิ้งโลกแบบไหนไว้ให้ลูกหลาน